พี่น้องประชาชนชุมชนเขาพระที่ท่าน นะครับแต่คราวนี้ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยมันมีข้อจำกัดในเรื่องของระเบียบกฎหมายไม่ว่าอาศัยอยู่ในละแวกนั้นเจ้าที่จะได้รับผลทางด้านสิ่งแวดล้อมเรื่องขยะเรื่องอะไรนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าคิดเนี่ยมันง่ายมันง่ายมาก มองแค่ด้านเดียวหรือสองด้านเนี่ยมันไม่ชอบกับตำบลนี้กับสังคมนี้นะครับก็เลยสืบเนื่องจากครั้งที่ราษฎรของเราเนี่ยครั้งแล้วเข้ามาวันนี้ก็มีหลายเรื่องนะครับแล้วก็เป็นที่มาที่ไปว่าวันนี้เราช่วยกันคิด คิดต้องของแล้วเศษขยะเรื่องอะไรใครจะเป็นคนดูแล หรือวันนี้จะมีการตั้งชมจากอ่างเก็บน้ำวังบอน ที่เป็นพื้นที่อำเภอปากพลีเนี่ยที่ท่านผอ.เจษฎาและท่านว่าที่ถ้ามองไม่ลึกมองไม่กว้างก็จะเข้าใจว่า คำว่าเก็บผลประโยชน์ปลอดภัยล่ะ สมมติเราจะปิดสักสี่ทุ่มเงี้ยเรื่องความปลอดภัยจะมาจากไหนมันก็ต้องมีคนดูแลความปลอดภัย ในเมื่อมีคนดูแลความปลอดภัยแล้วค่าใช้จ่ายอยู่ตรงไหน ถูกไหมครับความปลอดภัยเรื่องขยะ หรือหลายๆเรื่องที่ตามเข้ามามันเป็นค่าใช้จ่าย
ณวันนี้เลยนะครับที่จะ ดำเนินการ ที่จะบริหารที่จะให้รถเข้าไปจอดในเรื่องขยะเรื่องต่างๆเวลาเปิดต่างๆก็คือ ที่จะดำเนินการก่อนก่อนที่งานปรับปรุงภูมิทัศน์ ที่ของอ่างเก็บน้ำห้วยปรือจะเสร็จนะฮะ
แต่ถ้ามีรายจ่ายไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นก็เลยบอกพวกเรานิดนึงมันมันมันก็อยากให้พวกเราก็ช่วยกันดูแล้วก็ตั้งตัวแทนขึ้นมา แล้วบริหารจัดการตรงนี้นะฮะแล้วก็เพื่อพัฒนาส่วน ในตำบลเขาพระหรือที่ที่ที่ไหนในจังหวัดนครนายกนะครับ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะก็ ผมก็เรียนท่านชลประทานแล้วก็เรียนเรียนท่าน แหล่งท่องเที่ยว มันไม่ผ่านสำนักงบ มันสามารถตัดตรงลงมาที่นั้นได้เลยก็คือที่เราจะไปลงได้เลยเช่นสาริกาเช่นเขาพงเขาพระเนี่ย ไม่วันนี้สรุปไปแน่ให้ไวให้ไวที่สุดก็คือว่าตั้ง
ที่ทางราชการต้องการจากท่านมีแค่สองอย่างครับ คือหนึ่งอยากรู้ว่าถ้าจะติดต่อกับท่านติดต่อกับใคร ถ้าเกิดจะให้ไล่ติดต่อท่านกำนันติดต่อท่านสอติดต่อนู่นนี่นั่น ไม่มีเวลาติดต่อครับ
อันนี้มันข้างบนเขาไม่มีให้อยู่แล้วค่ะ คนที่มาท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะมาขอเข้าข้างล่างค่ะ ซึ่งเขาเก็บค่าบริการห้าบาทอยู่แล้ว
หลังจากการประชุมหรือว่าตกลงเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เปิดใช้พื้นที่ข้างบนได้ เท่านั้นเองนะครับแต่โครงการของท่านเนี่ยมันระยะยาวมันเสร็จแล้วตัวนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับ แต่ถ้าอย่างนี้ก็ดึงกระดาษเลยแล้วก็บอกท่านเลยว่าอยาก
ท่านอำเภอหารือท่านผอถ้ายินดีอ่ะโอเคทำที่ได้เราค่อยทำไปกันสิดีไหมครับถ้าพี่เข้าใจ
วันเวย์คือขึ้นทางหนึ่งลงอีกทางหนึ่ง
แต่รถจอด
เออแล้วจะเว้นทำไม
เว้นไว้เพื่อให้รถออกง่ายได้ไหมรถ
เราจะขึ้นไปดูทุกวันค่ะ ช่วยกันเอามาทิ้งตรงที่ ชลประทานมีที่ให้ทิ้งค่ะทั้งหัวทั้งท้ายค่ะ คน
คนขึ้นสองจุดจุดหัวกับจุดท้าย
อ๋อถังเขามีอยู่แล้วค่ะแต่เราไปไล่เก็บรวมทิ้งถังเฉยๆค่ะ
อ่าใช่ครับคือ
อสมของเราก็มีแต่ผู้หญิงจะให้ไปดูตอนกลางคืนเขาก็อาจจะไม่สะดวก
ให้เริ่มต้นด้วยดีเนาะงั้น งั้นก็เป็นไปไม่ได้ว่าว่างฉันถึงไปไม่ว่างก็ไม่ไปผมว่าต้องมาวางรูปแบบนี้ให้ชัดเจน
ก็จะคอยห้ามแล้วขึ้นไปเตือนตลอด ครับ